เหยียบให้เต็ม
รายงานการชั่งน้ำหนักประจำสัปดาห์ของสาวน้อยมีนา หลายๆคนคาดคะเนว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน้ำหนักมีนาทะลุ สองร้อย กิโลกรัมแน่ๆ ขอบอกว่าคุณคาดเดาผิดครับ วันนี้น้ำหนักของมีนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก กิโลกรัมครับ มีนาเนี่ยฝากบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเลขสองมาแน่ๆเลยครับ มีนากลัวโดนทักว่าอ้วนค่ะ
เอาเร็ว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  ขึ้นไปดีๆ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปสองขาใจเย็น
ส่วนทางฝั่งของตุลาชั่งน้ำหนักวันนี้เนี่ยทีมงานก็ลุ้นกันอยู่เยอะมากเลยครับ ช่วยกันเยอะมากมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยครับ
ขวดนมหลอกๆเราไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอเค โห มันเลิกขึ้นมาแล้วนะแผ่นรองอ่ะแต่มันพังมีนาไม่ได้ใช้นะ อุ้ยอุ้ยนมมาแล้ว นมมาแล้วนมมาแล้วเร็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 ว
เร็วมาเร็ว
ขายังขึ้นได้หมดเลย โอเค
จะล็อก
มันยังไม่หยุด
อยู่นิ่งอ่ะใช่มันจะล็อก
ยำ
อยู่นิ่งๆเลย
ยำนะ นี่นี่
มีนาเข้าร้อยแปดสิบ
วันนี้น้ำหนักของตุลาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลกรัมครับ ขึ้นมาเกือบ สอง กิโลนิดๆ สรุปว่าทั้งสองตัวเนี่ยน้ำหนักไปได้สวยเลยครับ เพราะว่าเขาทั้งสองกินอิ่มทุกมื้อ และแต่ละมื้อก็เป็นมื้อที่มีคุณค่าสารอาหารครบถ้วนมากๆเลยครับ หนูกินแบบไม่กลัวอ้วนเลยฮะพี่แอด เพราะว่าหนูเนี่ยเต่งตึงมีพุงอยู่แล้วฮะ หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จ ยายมีนาก็รีบพุ่งไปเล่นที่อ่างน้ำทันทีครับ ดูจังหวะการพุ่งเหลาลงไปสิครับ หนูเป็นลูกสาวของพ่อต้าค่ะ วันนี้มีพี่จักรอยู่ด้วยครับ เป็นต้นเรื่องวุ่นๆวันนี้แหละครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ดีๆเนี่ยพี่จักรก็ตกเป็นจำเลยของมีนาซะงั้นเลยครับ เขากำลังรังแกพี่จักรอยู่ครับ พุ่งเข้าหาตั้งใจชน แต่ว่าชนไม่สำเร็จครับ หลังจากนั้นเขาก็ดีดขาหลังใส่แบบรัวๆเลยครับ ทำไปได้ ลูกสาวพี่ต้าเนี่ยซ่าทุกเม็ดเลยจริงๆ ผมกำลังสงสัยเรื่องสายยางที่พี่จักรถืออยู่ครับ มีนาเนี่ยคงไม่อยากให้พี่จักรเนี่ยแตะสายยาง หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือคงไม่อยากให้พี่จักรอาบน้ำให้
ห้ามตีแล้วเว้ย ห้ามตีหลังแล้วเว้ย ห้ามตีหลังนะ ห้ามตีหลังแล้วเว้ย
เดี๋ยว
ไอ้ห้ามตีหลังดิ ห้ามตีหลัง
ที่แน่ๆเนี่ยดีดใส่พี่จักรหลายครั้งเลยครับ แต่ว่าพอทำไม่สำเร็จเนี่ยเขาก็วิ่งกลับมาหาพี่ต้าทันทีเลยครับ พ่อตาจ๋าพี่จักรรังแกหนูค่ะ